ไม่ต้องหงายนะ หาอะไรพิงดี อันนี้พิงก็ได้ แต่ไปหาแนวพิงก่อนเด้อ <laughs> แม่ใหญ่นี่มาอยู่กับมุงกับหม่อง โอ้ ข่อยก็เป็นคนบ่นิ่งเนาะ ข่อยไม่นิ่งไม่นอน ทักทายค่ะ อย่าคว่ำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อย่าบอกข่อยกินอีหยัง กินข้าวต้มฝรั่ง ตกไปใส่แล้วล่ะ ขอยวางขานะ ปวดขา นี่ค่ะ จักอันใดดอก ปิดแน่นๆ อันนี้โปรตีน หาซื้อได้ตามร้านขายอาหารทั่วไป อันนี้ แคลเซียม ไม่มีน้ำตาล แคลเซียมกับน้ำตาลบ่รู้ก็อ่านตามอยู่ข้างกล่องนี่แหละ อันนี้ก็ใส่อันนี้เนาะ ใส่งาไปเรียบร้อยแล้ว ใส่เม็ดทานตะวันด้วย ก็บ่อยากเฒ่าดอก แต่ก็ต้องใส่ มันเหลียวไปบ่เห็น งา อย่าไปกินหลายเด้อแม่เจ้า กินเยอะไม่ดี กินหลายก็ไม่ได้มีผลดี อันนี้ถั่วอัลมอนด์ ถั่วอีหยังล่ะ ต้องคือ กินมื้อละกำ เพราะว่ากำประมาณ เพราะว่ามันจะเยอะไป หวัดดีจ้า หวัดดีค่ะ หามาเว้าตัว ได้อะไรจากการพูด ได้กำไรไง จากได้การพูดไง เผื่อวันใดวันหนึ่งไม่ได้พูด เห็นปะ บ่ฮู้เด้ ตอนกลับมาจะฮับลูกมาจั่งสิมากินพวกผัก คล้ายๆเม็ดเดือย แต่ไม่ใช่เม็ดเดือย เม็ดน้อยๆเขาปลูกในฟินแลนด์เนี่ย ปลูกในเมืองหนาว เป็นหน้า คือหน้าเฮานี่แหละ แต่มันเป็นห่วงคือกันนี่แหละแต่คนละเม็ดก็สายพันธุ์เดียวกันว่าอย่างประเภทเดียวกันแต่คนละอย่างนะ คล้ายๆเม็ดเดือไหม ลูกเดือยน่ะมันเดือลูกเดือยน่ะเวลาหยำมันสิก๊อบก๊อบก๊อบ มันแม่ลูกเดือยแต่รูปภาพหน้าตามันคล้ายๆกันนะ เห็นไหม มา มีประโยชน์จ้า กินอะไรที่มีประโยชน์ผักเขียว ก็กินก็ได้ดอก หลายอย่างล่ะกินไข่ นี่ก็โปรตีน จากถั่วเหลือง เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นคนที่บ่ชอบก็แปลกๆอยู่นะตั้งแต่หันมาดูแลเจ้าของนี่ ดูแลหรือปัวตัวเองดูแลหรือปัวเจ้าของอยู่นะ คือบ่ค่อยอยากกินหมูบ่อยากกินเนื้อเป็นหยังบ่แปลกๆอยู่นะ ปลาก็ยังบ่อยากเลยแต่ กินคิดว่ามันมีไขมันดีนะก็เลยกิน สังขารเฮาเนาะเฮาเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัวดูแลตัวเองหรือจะทำร้ายก็ ไม่ว่ามันของเฮาดอกเรายืมเข้ามา เรายืมเข้ามา แม่นบ่ ข้าวต้มจ้ะ จะแปลเป็นภาษาไทยได้ คล้ายๆลูกเดือยไหมแต่ไม่ใช่ลูกเดือยนะ จะทำกับข้าวให้สามีง่ายๆพิซซ่าใส่เตาอบ จบข่าว ออกมาให้เรา แล้วเฮ็ดเองก็ได้แต่ว่า เราก็บ่ได้ไปสร้างเวียกหยังเนาะ เราก็ต้อง เฮ็ดแหน่มาอยู่บ้านเขาเจ้าฟรีไปเช่าบ้านข้างนอกแพงเด้ บ่ ขึ้นแหมเน็ตบ่มีบ่เครื่อง สิบ่มีหยังเปิดเพลงตั้งตี 5มื้อน่ะ เปิดเพลงมันอันนั้นเด้ เปิดเพลงอัน ก็มักฟังเพลงเนาะ หน้าตาเสียงข่อยบ่ ร้องเพลงบ่เป็น แต่ข่อยมักฟังเพลงนะ หลายคนชอบฟังเพลง บางเทื่อก็ฟังเขาด่ากันอยู่ เลื่อนไปเห็นก็ได้หัวอยู่ดอกว่า เนาะ ไม่ว่าหยังสามัญชน บุคคลธรรมดา แต่พระก็ยังด่ากัน เห็นบ่ พระถือศีลจักร้อยข้อ เพิ่นยังด่ากัน นับภาษาอะไรเรานี่ <laughs> โอ้ ฮารา คล้ายๆ เม็ดเดื่อมั้ง แต่ไม่ใช่เนาะ นี่มันง่ายนะ ทานตะวัน ไม่ได้หยำ หรือมาใส่มันง่าย มันทานตะวัน หยำมันก็จะเป็นคล้ายๆ เม็ดเดือยไหม ที่เขาต้มมั้ง เม็ดเดือยมีประโยชน์นะคะ ผู้ใดกินได้กินเด้อ ต้องโหยหากินอาหารที่มีเครื่องปรุงมา แม่นบ่ มีความสุขกับการกิน นั่น ก้อยนี่บ่ได้กินหลายปีแล้ว อย่าใส่น้ำตาลนะ ไม่รู้ อ่านดูดีว่ามันประโยชน์อะไร ข้อยสิเว้าเรื่องก้อยเด้อ แม่ย่าข้อย ขอเว้านะ คิดออกเรื่องก้อย ทั้งกินทั้งพูด แต่อยากเว้าตอนกินอยากกินตอนเว้า ว่าเรื่องกอย พูดเรื่องกลอยกอยเห็นไหม ที่เขาจับไม่เฮ็ดที่บ้านข่อยก็บ่เคยเฮ็ดดอกแต่เคยกินอยู่ แม่ย่าข่อยแม่ย่าคือ